เออให้เข้ากับบักโอย่านบักโอนะบ่มีหมู่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง หาหน่อไม้แกงเที่ยง
จะหาอะไรยังไง
โอ้ ยอย่าอย่าถ่ายกูเด้อเลยเด้อ
เรายังบ่ได้ล้างหน้านะจ๊ะ
กูก็ไม่ล่างนะ
เอ้ยกูน่ะล่างช่วย
ยังมาล่าง
เจ้าน่ะล้างนะเจ้านะ
อืมล่างเบิ่งสภาพ
ยังแต่เจ้าเฮานี่
หน้าล่างนี่
แม่ลูกอ่อนนี่
อ้าวใช่
ถ่ายถ่ายแต่นั่นห้ามถ่ายเอาหน้าอายคน
ไอ้ลูก
ถ่ายแล้วไม่
คนเบิ่งลายอยู่ได้ ขึ้นขึ้นไผสิขึ้น
โอ้เขาเกิดไม่โก
เป็นตาอ้า
สินโต
นี่นี่นี่นอนนะ
เขาขึ้นไปดิ
ที่มันเป็นเพียนะมึงมึงในช้ำแขนมึงโน่
ป้อ
ที่ใด
นั่นนั่นน่ะ
ที่ใด
อ๋อน่ะ
เด้น่ะ
มันเป็นเพียนั่น
เออ
สูงขึ้น
ต่อย
ยืนเล่น
ก็มันฉลาด
เพียหน่อย
ให้เฮาเด้อ
ป้อน่ะกันนี่ไม่ก็น่ะชุ
ปอปออยู่นี่แหละนี่ก็ <laughs> ได้อยู่ในนี่กะ
ไม่ได้แล้วทำไม
โหเห็นแล้วเหมาะหน่อไม้นะผู้ทั้งท้องหมดแล้วเออความไปหลอมมาแล้วก็มีไม้เกาะเนาะลองสิถ่ายเอาตอนสปอร์ตเอา
ถ่ายรูปกันยังไม่เคยมา
นี่เฮ้ยนี่ตัวนี้ <laughs> เอาหักเอาแล้วก็ได้บ่ว้าน่ะเฮ้ยตัวน่ะนั่นนั่นน่ะแนงนะให้ได้จะเอามันได้ยิน
ใช่
นะนี่แงนบ้างนี่มึงเถิงเหมาะนี่
เอาเอาลองหาไม้ให้หน่อยกว่า
ทำไมไม่ใช่
เอาในเอาในมือมึงหาก่อนเอาในแขนมึงหาก่อน
มันจะได้เลิกแบบไหน
เออ มึงขึ้นไปอีกหันก็ถึงแล้วโอ้ยมันแน่นอยู่มึงยับขึ้นไปอีกมึงก็ยื้อแล้วแหละหาบอลเหยียบดีๆทิ่มลงมานี่สองกอกับเฉพาะแกงแหละ
ก็เราไม่ต้องไปที่อื่นซื้อซื้อเครื่องแกงเครื่องสุดท้าย
นี่หนวดมันทางภาคนั้นเนาะบริเบิ่งเนาะ
ไปก็ได้ครับทางน้ำกล้วยงัวดึงที่
ผู้ป้าแหนงนั่นก็อยู่เทิงผู้
มันไม่ได้ช่วย
อืมเทิงว่ายิน
โอเค
มาภาคในตี้มึงกับเอามือแขมาภาคนี่ภาคน่ะใกล้กว่าบ่
จับดีๆเลย
อ่าเรียบร้อยยินเห็ดเบิดแล้วบ่ถั่ว <laughs>
ฟ้า
ถิ่มแบบให้ขนาดเลยนะถิ่มปุลง
เออมันก็ผม
เฮ้ยแหน่งๆนี่มาเอาเนี่ยปาดเอาเนี่ย
เอ้ยเลยก่อนเติมไม้ก่อนเอาไปแล้ว
แกงชุมแชวแมวโพง
ไปเดือนกินมันบ่ได้บ่
จากน้ำมัน
ตัวยอดอ้อยมันก็กินแล้ว
กินแต่ยอดอ้อยหน่อไม้มันบ่กิน
โห
หน้าแหนงนี่น้อยนี่ เออเอออันนั้นแหละ
กินได้อยู่มั้งเนี่ย เขาได้ใส่ปลาแดกบ่
อืม แนวมันอยากมือกิน
โห งาม
อ่ะเจียวบองเจียวแบงมันยังกิน
อืม
แนวมันบ่อยากมันก็คลั่ม อ๋อได้เต็มคุ อ้าว
ก็ได้ไม่ถอดบอกมึง
เอ้า
สวยเลย
คือกูบ่ได้หาไปหึงเลย หาแน่มันก็คักได้ยินเอ้ย ได้ขึ้นไปเลยที่ไหนเห็นขึ้นไปอีกได้อค่ะ
แกงนั่นทำแซ่บ
มึงไปเบิ่งภาคนั่นก่อน สิไปจังไดวะนี่แหละปีนนี่
ยินกับมีดอันนี้นะมันก็นอด มีดกับข้าว
อยู่มา เพื่อนเฮาวิ่งได้ใช้มันเข่าหนักกันเหรอ
จ้าตัวน้อย อุ้ยข้ามันน่า
มีเบาะทางไหน
โอ้ยหนานี่เลย ไปจูนดูกันไหม
มีก็อยู่สูงมันหกเอาบ่ได้เฉย
แม่นเลยหัวจะตลาดดูวะ สองเลย
บ่มีห่างนี่งัวกิน เอ๊ะ ป้าผู้แหนงมัน ไม่นี่ก็บ่มีแนวเกาะโอ้ยช่างเลย มาเบิ่งคนแกงหน่อไม้ก่อน เกย
ปาดได้เลย หืม
เบิ่งสิพาไป
ใช่อยู่นะ หายแท้โอ้ย
อ้าวต้องถ่ายให้มันจบ
อุกอังเลย ปาดบ่ได้เฮ็ดอะไรว่าสิไปปาด
ถ้าแดกมันก็ซื้อโลนึงสามพันพัน
โลสามพัน
แต่กี่โลสามพันเดี๋ยวนี้มันขึ้นแล้วสามหาเลย
นึกว่าสามสิบแล้วได้
สามหาเลย แต่กี้นะสามพันหนึ่ง เดี๋ยวนี้แหละมันขึ้น
หอมเนาะปลาแดกกะ
จะอีหยัง
ซื้อน้ำอาจารย์อันนั้นเด้อาจารย์สุภพรเด้
ได้ยินแต่เสียงช่องแม่ลูกอันนี้
เจ้ามันอยากติดบ่แต่ว่าฮอดก็เร็วกันนะ
พอแล้วพอแล้วสองแสน
เอาเบิ้มมากรอบ
มีใส่เฮ็ดพร้อมอื้อหือ
เริ่มว่ามันสิตรงปกบ่มีเก็บไปทางนะ
มาเบิ่งดู
เอาเบิ่งแม่
สิชน อ่าพี่น้องเอ้ย
สองแสนเก้าสิบ
เป็นแต่แทบแห้ง
แต่ว่าแต่ว่าตัวเขาบอกมัน นี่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 
ไม่ได้
มีแบบนี้ค่ะก็ว่ามันเป็นลายหัวใหญ่ค่ะลายหลอก
สองแสนเก้าสิบเนี่ย
มามามาพี่น้องเรียบร้อยบาทนี่
ยังศูนย์นะเพราะ
อ่ะก็ห้องก็ห้องที่อะไรเราอยู่
อีล้อมบ่อยู่ในหันนะ
เออ
บ้างว่ามากินแกงไหม ได้ยินมาแล้วจ้ะน่ะ
เรากินเพชรได้บ่
แล้ว
ยักษ์เราที่ยึดกัน
นั่น
ไปอะไรเราคำมันไม่จบ
โอ้โห
เอาว่าใส่คำปลาขยงนะใส่ปลาข้าวอะไรอย่าง
แซ่บแซ่บ
รถเข้ามาได้ไกลอยู่
คำมันคิด
แม่นรถเห่าไปหอยอันมาเห่าไปหอยจากคืนนี่
เออ
กลับไปกลับมาคือว่า
ก็ว่าความสมบูรณ์ก็จะเป็น
ตู้เย็น
มันที่ตู้เย็น
เออเราไปซื้อถังนั่นคุณบอก
เข้ามาเหรอเข้ามาไหม
เก่งเดี๋ยวเราเราก็ได้
ไผ่
ของไปหาแง่แค่เด็กได้ตู้เย็น
มาเลยแอนเลย
ได้เย็นใหม่บ่
ร้านปลาย
เออมึงจะกินซีดแล้วมึงลืมแกงหน่อไม้บ่
มาแม่เอ้ยแอน
มามาเข้ามา
แซ่บไร
ทำน้ำบอก
พักหญ้ากับบ่มีเนาะสู
ลองขัน
มีไม่มี
ลองบ่ซื้อเครื่องแกง
บ่กินบ่ได้วะ
เอาแพงเติม
เรื่องนี้เลยปะ
กินไปละ
เตย
มาทางพี่
มาพี่
เตยก็อยากบ่
ลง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 แล้วขึ้นมาใหม่
น้ำลายเหยเลย
ถ้าอ้อมกันอีก
มามา
นั่งกินข้าว
คำน้อยแท้
อ้าวบังคับตรงนี้พี่ไปนั่งพี่พี่พี่
ดาวเรืองมั้ย
ทางคนเข้าฮะพี่
ยายเดือนจักไปไสเนาะ
มาขายกินจะไม่ใช่
ให้แล้วพอเฮ็ดจังใดใครมานั่งพี่วะ
หิวขึ้นมาให้เบิ่ง แสงข้าว
นั่งลงมันนี่เออ
เนาะ
งามก็ผืนหนึ่งนะ
เออนั่งลงกันสิปอน
ผืนหนึ่งสีมันจำพูดเฮาบ่มัก สีชมพูน่ะงามเนาะ
อืม อืม
หรือว่าจะมักอยู่เบอร์หรอกแม่นั่นนะ
คุณบ่จับเองนะ